วันนี้นะคะเราก็ได้พาเด็กๆนะคะ มาให้อาหารปลาที่พุทธอุทยานมหาราช หลวงปู่ทวดนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอบางปะหันค่ะ เด็กๆสนุกมากเลยนะคะสำหรับการให้อาหารปลาได้เดินเล่น ได้ชมของขายจากพ่อค้าแม่ค้าต่างๆ มีปลาหลายพันตัวเลยค่ะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะ ไปค่ะ เดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ เด็กๆ ให้อาหารปลากันค่ะ ค่อยๆนะคะ ระวังตกน้ำนะคะ โอ้โห พิมพ์ใจเก่งมากๆเลยค่ะ ค่อยๆให้อาหารปลา น่ารักมากๆเลยนะคะ พี่ภูมิใจน้องพิมพ์ใจ ปลามีเยอะมากเลยค่ะ ระวังตกน้ำนะคะ น่ารักจังเลยค่ะ อ่า เดินมาที่ริมน้ำกันนะคะ กับคุณแม่นะคะ